พี่ตั๊กแตน ชลดามาเลยจ้าแต่ไม่รู้เป็นไรแต่คนสวยๆไปทำตัวเองให้มันโทรมๆอ่ะ
อุ๊ยจริงสมจริงเหรอ
อยากรู้ไหมอ่ะไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ะริมจอ
ค่ะ เจาะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ สาวสวยเสียงดีตั๊กแตน ชลดาใหม่ล่าคือหุ่นดีเวอร์ยั่วๆไปเลยจ้า ความมั่นใจทำให้เราดูดี Don't care don't worry เชิดแม่เชิด นอกจากงานโชว์กับงานแม่ค้านั่นแหละค่ะที่พาปัง งานเข้าร่างแทบพัง สภาพที่เห็นก็เป็นแบบนี้ละค่ะ
โอเค เหมือนเชียไอ้ดีๆไม่ให้กูทำแล้ว
โอ้ยคักเนาะเอ้ย เล่นได้สมบทบาทแบบไม่ค่อยเต็มบาท พอจะเข้าใจใช่ไหมคะคุณผู้ชม ดูแล้วจึ๊กกระดือยเบื่อเป็นคนสวยอยากเป็นคนป่วยก็ไม่บอก โอ้ย เป็นตาเลือโตนแทนอฮือ เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
อ๋อไม่ใช่อะไรกำลังจะถ่าย
เป็นโปรเจกต์อืม
เอ็มวี
ค่ะ
ไงเพลงจื้อจื้อกระเดยอีกสองท่านนี่คืออาจารย์ยีนใช่ไหมกับอาจารย์วสุ
ค่ะ ค่ะกับ วสุห้าวหาญสองตันพเนจรโปรเจกต์เขาน่ะนะคะอืม
อืม ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคุณผู้ชม